สวัสดีนะครับทุกท่านผมอาจารย์เสกนะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับผ่านมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ ก็วันนี้จะมาชวนคุยกันนะครับถึงเรื่องของคลื่นจิตและพลังงานนะก็เป็นแนววิทยาศาสตร์สักหน่อยนึงนะครับในเรื่องของฟิสิกส์ควอนตัมแล้วก็เรื่องของคลื่นนะครับความเป็นพลังงานนะครับ คือสิ่งที่ผมได้พูดไปนะในคลิปนะในช่องผมนะต้องสมัครเป็นสมาชิกเข้ามารับชมเนี่ยผมพูดถึงว่าจิตนะครับมันมีคุณลักษณะหลายอย่างเลยนะตามประสบการณ์ส่วนตัวผมนะ มันมีความเป็นคลื่นนะมีความเป็นพลังงานนะครับ เอาเป็นว่าประสบการณ์ส่วนตัวผมเชื่อแบบนั้นนะแต่ว่าผมตั้งเป็นสมมติฐานให้สำหรับหลายท่านแล้วกันนะลองไปศึกษาค้นคว้า แล้วก็พิสูจน์ทดลองด้วยตัวเองดีกว่านะครับไม่อยากให้ท่านเชื่อผมเลยนะแต่โดยส่วนตัวเนี่ย หลังจากที่เก็บเกี่ยวประสบการณ์มาหลายสิบปีนะนับตั้งแต่อายุประมาณสัก25นะครับปัจจุบันก็อายุ55ปีแล้วนะหลังจากที่เก็บข้อมูลมานะฝึกฝนเจริญสติภาวนาดูจิตใจตัวเองมา ร่วม30ปีเนี่ยก็เราบอกว่าเชื่อว่านะครับนะจิตเนี่ยมีความเป็นคลื่นแล้วก็มีพลังงานนะครับ ส่วนเหตุผลเป็นอย่างไรเนี่ยก็ไปดูในคลิปนะในช่องผมนะซึ่งต้องสมัครเป็นสมาชิกเข้ามา เพราะฉะนั้นเมื่อคลื่นนะครับมีความเป็นพลังงาน นะครับจิตนะมีความเป็นพลังงานนะจิตเป็นคลื่นและคลื่นก็มีพลังงานเนี่ย มันก็จะแบ่งเป็นพลังงานที่เป็นพลังงานดีพลังงานไม่ดีนะก็จะเป็นคลื่น ดีคลื่นไม่ดีนะซึ่งบางทีผมก็เรียกว่าพลังงานขาวนะกับพลังงานมืดอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะถ้าเราเข้าใจนะเรื่องของคลื่นและพลังงานมันก็ขึ้นอยู่กับขนาดนะว่าถ้าจิตซึ่งมีความเป็นคลื่นเนี่ยถ้าจิตเราเป็นจิตใหญ่นะซึ่งในศาสนาพุทธเนี่ยเราก็เรียกว่าจิตที่มีฌานมีสมาธินะก็เรียกว่าจิตใหญ่ ก็จะมีคลื่นนะพลังงานที่ใหญ่เนี่ยนะครับ แล้วถ้าเป็นคลื่นพลังงานที่ดีนะครับนะมันก็จะสามารถ ที่จะมาใช้ประโยชน์ได้นะครับ คล้ายๆกับว่าเรากำลังพูดถึงว่านะสิ่งที่เรามองเห็นด้วยตานั่นแหละนะถ้าเรามีคลื่นพลังงานที่ดีนะ Green Energy อ่ะพลังงานเขียวอะไรประมาณนี้ เทียบกับคลื่นที่มันสกปรกใช่ไหมเช่นคลื่นจากพลังงานถ่านหินนะเผาไหม้เชื้อเพลิงอ่ะซึ่งมันสกปรกอ่ะมีฝุ่นพิษฝุ่นPM 2.5 ส่วนคลื่นพลังงานสะอาดนะ Green Energy นะได้จากลมแล้วก็แสงแดดอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับเปรียบเทียบแบบนี้นะในทาง physical แต่เขาจริงๆเนี่ยเรื่องคลื่นดีคลื่นไม่ดีนะพลังงานดีพลังงานไม่ดีเนี่ยเนื่องจากเราใช้จิตซึ่งเป็นผู้รู้สัมผัส ก็เหมือนกับว่าเราทำบุญกุศลเนี่ยจิตเราจะรู้สึกสดชื่นรู้สึกเป็นความดีความสะอาดอ่ะจิตเราเป็นผู้รู้ก็สัมผัสได้ถึงพลังสะอาด บุญกุศลนั่นเองนะกรรมขาวนั่นเองในทางตรงกันข้ามนะจิตก็เป็นผู้รู้นั่นแหละเวลาเราทำกรรมไม่ดีอ่ะพลังงานมืดนะสกปรกอกุศล อะไรทำทั้งหลายอะไรประมาณนี้นะนี่คือใช้จิตสัมผัสนะครับเราก็จะเข้าใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อจิตเรามีคลื่นพลังงานที่ดีนะอยู่ในศีลสมาธิปัญญานะแล้วก็ถ้าเป็นคลื่นพลังงานที่ดีแล้วก็มี เขาเรียกแอมพลิจูดขนาดใหญ่เนี่ย เอามาสามารถใช้ประโยชน์ได้นะครับ ตอนนี้ผมกำลังศึกษาอยู่นะแต่ยังไม่สรุปศึกษาอยู่ กำลังเก็บรวบรวมข้อมูลส่วนตัวอยู่ในเรื่องราวความพิสดารนะความละเอียดลึกซึ้งของจิตนะในเรื่องของปาฏิหาริย์นะของจิตเนี่ยนะกำลังศึกษาเก็บรวบรวมข้อมูลอยู่นะแต่ไม่ได้เป็นการทำวิจัยแบบโอ้โหเต็มที่นะแบบนักวิจัยไม่ใช่ แต่พยายามจะเก็บรวบรวมข้อมูลอยู่นะเนื่องจากความเชื่อนะและสมมติฐานนะว่าจิตมีความเป็นคลื่นและมีพลังงานเนี่ย ทำให้ผมจะทดลองอยู่นะครับว่าเอาคลื่นจิตเนี่ยนะพลังงานของจิตเนี่ยนะครับมันจะมาใช้รักษาได้ไหม อย่างบรรเทาอาการโรคภัยไข้เจ็บได้ไหมอย่างที่เราเคยเห็นนะ ถ้าไปดูตำรานะครับในศาสนาบางศาสนาเนี่ย นะครับว่าผู้ที่มีนะเขาเรียกว่าพลังนะสะอาดนะพลังที่ดี สามารถรักษาคนได้นะครับโรคภัยไข้เจ็บได้หรือบรรเทาอาการเจ็บไข้ได้ป่วยได้น่าสนใจนะครับสิ่งนี้กำลังเก็บรวบรวมข้อมูลอยู่ นะกำลังทำการให้ทดลองอยู่นะเป็นข้อมูลส่วนตัวนะ แต่ไม่อยากให้งมงายนะครับหลายคนเนี่ยเข้าใจว่าโอ้โหไปศึกษาแล้วกลายเป็นเดี๋ยวหลงงมงายนะเป็นไม่ไปรักษาอะไรทางแพทย์ปัจจุบันอันนี้ไม่ใช่นะเพียงแต่ว่าผมกำลังตั้งสมมติฐาน ว่าถ้าจิตเป็นคลื่นและมีพลังงานนะพลังงานนี้มีพลังงานดีกับพลังงานไม่ดี พลังงานดีเนี่ยนะถ้ามันสามารถนะเขาเรียกว่าถ่ายทอดนะหรือจะบอกว่ามันแผ่นะขยายไปเหมือนคลื่นเนี่ยนะไปสามารถที่จะทำให้ผู้เจ็บไข้ได้ป่วยนะหรือผู้ที่มีพลังงานที่ไม่ดีนะพลังงานที่ไม่สมดุลเนี่ย มีการปรับสมดุลมากขึ้นเนี่ย นะเป็นไปได้ไหม มีความเป็นไปได้ไหมในลักษณะของความเป็นคลื่นและพลังงาน ถ้ามันเป็นไปได้เนี่ยก็แปลว่าสมมติฐานผมนะที่เคยอ่านมานะในตำรับตำราต่างๆนะ ว่าผู้ที่ประพฤติปฏิบัติธรรมผู้ที่มีศีลมีธรรมเนี่ยมีคลื่นพลังงาน มีคลื่นจิตนะครับที่สามารถรักษาความเจ็บไข้ได้ป่วยหรือทุเลาบรรเทาอาการนะพวกโรคภัยไข้เจ็บได้ ซึ่งบางทีเราได้ยินคำว่าธรรมะโอสถนั่นเองน่าสนใจนะครับ กำลังเก็บรวบรวมข้อมูลนะครับแล้วดูว่าจะมีเรื่องเล่าอะไรนะแต่ไม่ใช่งานวิจัยอะไรที่สำคัญหรอกครับเพียงแต่ว่าจะเก็บรวบรวมเรื่องเล่าข้อมูลมาเล่าสู่กันฟังนะว่าสมมติฐานนี้หลังจากที่ทดลองเก็บรวมข้อมูลแล้วเป็นอย่างไรบ้างนะครับฟังพิจารณาก่อนแล้วค่อยเชื่อเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ